ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hana25 วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันในเกม EpicSeven นะคะ วันนี้จะมาอธิบาย skill ของตัวละครใหม่ให้ฟังกันนะคะว่า เล่นยังไงบ้าง ออกเอ่อใส่ของยังไง ทำยังไง ไว้เคาน์เตอร์ทีมไหนนะคะ โอเค ก็ตัวใหม่นะคะจะเป็น แทยูนะคะ ไม่ใช่แทยอนเนาะ แทยูเป็นผู้ชาย อ่า โอเค เรามาดูที่ stat ก่อนเลย stat ของแทยูนะคะ จะไปสูงที่ speed แล้วก็มี critical ปะปลายนะคะ อือหือ แน่นอนว่าตัวละครนะคะ ให้เล่นสาย speed ค่ะ เพราะว่า skill ส่วนมากจะแรงตาม speed ของตัวละครนะคะ โอเค มาดูกันที่ skill แรกดีกว่า skill แรกนะคะ โจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะคะ แล้วก็เร่งเกจของผู้ใช้นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำ damage เพิ่มขึ้นตามสัดส่วนความเร็วของผู้ใช้ skill นะคะ แล้วก็ เมื่อแทยูเนี่ยอยู่ในสถานะเดือดดาลนะคะ เดือดดาลก็จะเป็น buff อีกตัวนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงอีกทีหนึ่ง ถ้ามีสถานะเดือดดาลเนี่ยอยู่บนหัวนะคะ แล้วโจมตีจะสามารถ ใช้ skill กระแสคลื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นเป็นการตีปกติแล้วตีเสริมอีกรอบหนึ่ง จะเป็นการ โจมตีศัตรูแล้วก็ทำ damage เพิ่มขึ้นตามความเร็วเหมือนกันนะคะ ก็คือถ้ามีสถานะเดือดดาลเนี่ย มันจะตีอีกรอบหนึ่งนั่นเอง อืม เป็นอีก เป็นอีกท่าหนึ่งเลย โอเค passive นะคะ passive คือถ้าศัตรูใช้ skill ที่ไม่ใช่การโจมตี แทยูนะคะ จะล้าง debuff ของตัวเองทั้งหมด แล้วก็เข้าสู่สถานะเดือดดาลนะคะ ก็จะได้ buff เดือดดาลมา ไอ้ buff เดือดดาลเนี่ยไม่สามารถล้างได้เนาะ buff เดือดดาลจะเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ความเร็วโจมเอยเพิ่มพลังโจมตีนะคะ แล้วก็ความเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ อืม จะได้นี่ด้วยนะคะ โล่ล้าง skill กัน skill หนึ่งครั้ง โอเค แล้วก็สามารถใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งทุกๆสี่ turn นะคะ แต่ว่าถ้าคุณอัพ skill อ่ะ มันจะเหลือแค่สาม turn ก็คือมันวนแน่ๆ เพราะว่าเดือดดาลเนี่ยมันอยู่สาม turn แล้วถ้าคุณลด cooldown อ่ะ มันก็จะเป็นสาม turn พอดี มันจะวนได้ โอเค มาดูที่ skill ulti นะคะ ulti จะเป็นโจมตีศัตรูทั้งหมด แล้วก็ล้าง buff ของศัตรูสองชุด แล้วก็เพิ่ม cooldown skill ให้กับ ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุด หนึ่ง turn สองครั้ง ก็คือเพิ่มไปเลยสอง turn นะคะ ขึ้นอยู่กับว่ามันจะติดกี่ครั้งนั่นเอง ถ้าติดสูงสุดก็คือสองครั้ง ก็คือจะทำให้ศัตรูมี cooldown เพิ่มขึ้นสอง turn นั่นเอง แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองสอง turn แล้วก็เมื่อผู้ใช้อยู่ในสถานะเดือดดาลเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นลบ buff ทั้งหมดเลยนะคะ แทนที่จะลบแค่สองชุดเนาะ โอเค มาดู skill กันดีกว่า อ่า อันนี้ skill แรกนะ skill แรกถ้ากด soul นะคะ จะเป็นการเพิ่มของ damage โอเค อันนี้จะเป็นการโจมตีเดี่ยวเนาะ ถ้ามีสถานะเดือดดาลนะคะ ถ้ามันจะตีเป็นอีกท่าหนึ่งเพิ่มด้วย เป็นการตีสองช่วงเลย แต่อันนี้มันเป็นโหมดรองนะคะ ก็จะไม่สามารถทำให้เกิดเอฟเฟกต์เดือดดาลได้ เพราะว่าศัตรูต้องใช้ skill ที่ไม่ใช่ skill โจมตีนะคะ โอเค อันนี้ ulti ulti จะเป็นการโจมตีหมู่ อ่า ตีหมู่ปุ๊บ ก็จะล้าง buff ศัตรูสองชุด แต่ว่าถ้ามีสถานะเดือดดาลเนี่ย จะล้างทั้งหมด แล้วก็เพิ่ม cooldown ให้กับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดหนึ่งตัว โอเค เท่าที่ดูนะ ทีมที่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะแก้แองแสงได้ เพราะว่าแองแสงอ่ะจะใช้ skill ที่ไม่ใช่การโจมตีใส่ปุ๊บ แทยูจะเข้าสู่สถานะเดือดดาลนะคะ แล้วก็ล้าง debuff ของตัวเองก็คือแทยูจะไม่ติดใบของแองแสง ทีนี้ถามว่ามันเคาน์เตอร์แบบหวือหวาไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่า skill ulti ของแทยูเนี่ยมันเป็นโจมตีหมู่เนาะอืมถ้าแองแสงโดนโจมตีหมู่นะคะ แองแสงจะลบ buff เอ้ยลบ debuff ออกนะคะ แล้วก็มอบการ skill หนึ่งครั้งให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด แต่แทยูจะแบบถามว่ามันช่วยได้ไหม มันช่วยได้ตรงที่แทยูเนี่ยเขาจะเพิ่มเพิ่ม cooldown ให้กับเอ่อตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดของอีกฝ่ายไปแล้วนะคะ ก็คือถึงคุณจะมอบการ skill ให้ แต่ว่าตัว damage คุณอะโดนเพิ่ม cooldown ไปแล้วสอง skill ทำให้ตัว damage ไม่สามารถออก skill ได้นะคะทำให้ต้องเสีย turn ไปนะคะ ต้องมาตีปกติก่อนอะไรอย่างนี้ โอเค แทยูถามว่าจำเป็นต้องมีไหม ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะคะ ก็ยังมีตัวที่ดีกว่า แต่ว่าเขาเก่งในเรื่องลบ buff นะคะ เพราะว่าลบ buff สองชุดเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ลด buff แค่แบบหนึ่ง turn สอง turn แต่ว่ามันเอา buff ออกไปเลยสองชุด อืม แล้วเนี่ยถ้ามีสถานะเดือดดาลก็คือเอาออกหมดเลย เป็นตัวเปิดที่ล้าง buff ดีมากตัวหนึ่ง แล้วก็สามารถกันตัว damage ได้ด้วย เพราะว่า skill ulti ของเขาเนาะอืม แล้วก็เล่นเป็นเซตที่แนะนำนะคะ เท่าที่อ่านดูแล้ว ก็น่าจะเป็นเซตความเร็ว แล้วก็เซตเพิ่มประสิทธิผลเนาะ เป็นความเร็วประสิทธิผล เพราะว่าต้องมีประสิทธิผลมาเอาไว้แบบติดล้าง buff ด้วย มาแก้ต้านทานของอีกฝั่ง ความเร็วก็จะทำให้ตีแรงขึ้น แล้วก็เป็นตัวเปิดก่อน โอเค แทยูก็จะประมาณนี้ถามว่าเก่งไหมเก่งในระดับหนึ่งถ้าแบบเป็นตัวเปิดนะเนาะก็เก่งในระดับเก่งในระดับหนึ่งเพราะว่า เปิดล้าง buff เพิ่ม cooldown ให้กับอีกตัวหนึ่ง เพิ่ม cooldown ให้กับตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุด อืม เป็นตัวป่วนตัวหนึ่งเลยนะคะก็เท่าที่ดูก็คือมี damage ด้วยเพราะว่า skill หนึ่งถ้ามีสถานะเดือดดาลจะตีเพิ่มอีกทีหนึ่ง ก็ถ้าใครจะเปิดนะคะก็
만물 의 도서관에 온 것을 환 영하노 라.
ลองคิดดูเนาะแล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับเอ่อผู้เล่นใหม่แล้วก็ไม่ค่อยมีเพชรเนาะถ้าแบบ คิดอยู่ว่าจะเอาแทยูดีไหมแทยูไม่ใช่ตัว limited นะคะแล้วก็เดี๋ยวทาง EpicSeven เนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะมีตัว collab มาแล้วนะคะแล้วเห็นเขา เห็นเขาว่ากันนะก็คือตัว collab เนี่ยจะเป็นตัว VTuber เนาะตัว collab ก็คือตัว limited นะคะไม่สามารถหาในตู้ธรรมดาได้เนาะก็ลองคิดกันดูนะก่อนจะใช้เพชรเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ เออลืมบอกเรื่อง เอ เอฟ ของ แทยู ไปเลยนะเดี๋ยวบอกให้โอเค เอ เอฟ ของ แทยู นะคะจะเป็น เอ เอฟ ที่เป็นสายนักรบนะคะแล้วก็คือเพิ่มพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์สามารถอัพเพิ่มเพิ่มตัวเปอร์เซ็นต์ได้นะคะแล้วก็หลังจากที่ศัตรูใช้ skill ที่ไม่ใช่การโจมตีเนี่ยเอ่อผู้ที่ใส่ เอ เอฟ นี้นะคะจะเพิ่มความพร้อมรบก็คือเร่งเกจตัวเองมา สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองใช้ได้ทุกๆหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn จบ turn สามารถใช้ได้อีกครั้งได้ก็ถือว่าเป็น เอ เอฟ ที่ดีใบหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่า มันสามารถเร่งเกจได้เนาะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองด้วย โอเค ลองเปิดสักทีสิก่อนไป แองอีกแล้วโอเคไม่ออก โอเคค่ะก็ มาอธิบายแค่นี้เนาะถ้าได้มาแล้วแบบถ้าปั้นปุ๊บถ้าได้มาเราจะปั้นนะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้ก็มาอธิบาย skill ให้แบบ เข้าใจง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะว่าเป็นแนวทางว่าเขาควรใส่เซตไหนดีเล่นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะโอเคบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย